ฮัลโหลครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนที่เข้ามากันด้วยนะครับ ได้ยินเสียงกันชัดเจนไหมเอ่ย ถ้าเสียงชัดเจนรบกวนพิมพ์ 111 ให้ผมหน่อยนะครับ เสียงน่าจะ ชัดแหละเนาะ โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมา ไลฟ์นะครับดูในส่วนของ ตลาดเซ็ตกันนะครับ แล้วก็เซ็ตเนี่ยก็ต้องมองว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยในสัญญาณของ Homily นะครับเขาก็จะ ทะลุขึ้นแนวต้านของริบบิ้นมาแล้วด้วยเนาะโอเค แล้วก็ เราจะมาดูในส่วนของหุ้นรายตัวกันด้วย แล้วก็จะดูหุ้นรายตัวที่พี่ๆเนี่ย ฝากกันเข้ามาด้วยนะครับผมเดี๋ยว เราจะมาเริ่มจากในส่วนของตัวเซตกันก่อนนะครับว่าราคาเปิดราคาปิดเขาเป็นยังไง เดี๋ยวนี้ขอเปลี่ยน indicator กลับเป็นริบบิ้นนิดนึงเนาะ โอเค indicator ที่เราใช้ในวันนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัว ริบบิ้นนะครับในการดูแนวโน้มเนาะริบบิ้นสีแดงเป็นแนวโน้มขาขึ้นครับริบบิ้นสีฟ้าเป็นแนวโน้มขาลงนะครับแต่ว่า ต้องบอกว่าสัญญาณของริบบิ้นเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ ระยะกลางนั่นเอง แล้วก็จะมีใช้ในส่วนของ ascending structure นะครับหรือว่า pattern 49 เนาะตัวเลข pattern 49 ขาขึ้นสีม่วงเนี่ยก็คือเขาจะบอกเราว่า ในช่วงเวลานั้นน่ะหุ้นนะครับในระยะสั้นเนาะเขาเป็นสัญญาณแนวโน้มขาขึ้นนะครับถ้าขึ้นถึงเลข9เนี่ยก็มีโอกาสที่จะกลับตัวได้เหมือนกันแต่ก็ การจะกลับตัวได้เนี่ยก็จะต้องขึ้นอยู่กับในเรื่องของตัวเงินทุนแล้วก็เรื่องของพวก รายใหญ่ด้วยนั่นเองนะครับ Indicator ที่ 2 ครับผม DE ครับสามารถใช้ดูเงินทุนได้ สีแดงครับเงินทุนไหลเข้า สีเขียวเงินทุนไหลออก ความหนาของ DE เนี่ยก็จะแสดงถึงช่วงเวลานั้นเงินทุนไหลเข้าไหลออกเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะหรือน้อยนั่นเองนะครับ Indicator ที่ 3 ครับก็จะเป็นในส่วนของ MCD เดี๋ยวเซตเราจะมาใช้ MCDX ดูกันนะครับ MCDX นะครับสีเหลืองคือคนติดดอยครับผมสีเขียวคือเอ้ยไม่ใช่สีเหลืองคือ Day Trade สีเขียวคือคนติดดอยครับแล้วก็สีแดงเนี่ยก็คือปริมาณของรายใหญ่นะครับ ก็ต้องมองว่าตอนช่วงวันจันทร์นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยตลาดปิดนะครับราคาปิดของเขาเนี่ยทะลุขึ้นริบบิ้นมาแล้วเนาะแต่ว่าเมื่อวานครับเขาปิดเป็นแท่งเทียนสีแดงนะครับแรงขายมากกว่าแรงซื้อแต่ว่าปิดเป็นแท่งเทียนสีแดงก็จริงแต่คือ ยังคงมีสัญญาณ pattern 49 ขาขึ้นอยู่นะครับเลข4แล้วก็เงินทุนไหลเข้าครับมีการเพิ่มขึ้นด้วย เดี๋ยวเราดูราคาเปิดราคาปิดของเซ็ตกัน เซ็ตนะครับเมื่อวานครับราคาเปิดอยู่ที่ 1,323 ครับปิดอยู่ที่ 1,319 ราคา high ครับอยู่ที่ 1,325 นะครับแล้วก็ low เนี่ยอยู่ที่ 1,317 นะครับ ก็ต้องมองว่าเมื่อวานปิดเป็นแท่งเทียนสีแดงนะครับแต่ราคาของเขาเนี่ยก็ไม่ได้ถือว่า หลุดลงมากนะครับก็ยังคงยืนอยู่เหนือริบบิ้นได้เนาะเงินทุนเขาก็ยังหนาอยู่นะครับสัญญาณนี้ก็จะเป็นสัญญาณที่ดีตรงที่ว่า อาจจะเป็นแค่เขาขึ้นมา4วันนะครับอาจจะมีการย่อตัวสั้นๆเนาะแล้วก็ขึ้นไปต่อในช่วงตอนที่เขาอยู่เหนือริบบิ้นสีฟ้าแล้วปักริบบิ้นสีฟ้าเริ่มแคบเนี่ย สัญญาณของตัวริบบิ้นนะครับเขามีโอกาสที่จะกลับตัวนะครับเป็นริบบิ้นสีแดงหรือว่า แนวโน้มขาขึ้นได้นะครับผมก็ถือว่า ช่วงนี้เนี่ยก็ จะเป็นในส่วนของเรื่องที่ดีของเซ็ตอยู่นะครับเนื่องจากว่าอะไรต่างๆเขาเริ่ม rebound กลับขึ้นมาได้แล้วนะครับเราก็ต้องมองว่าราคาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 1,320 นิดๆแล้วด้วยเนาะไม่ได้แบบว่าอยู่ 1,300 ต้นๆแบบว่าเสี่ยงจะหลุดลง 1,200 เหมือนช่วงก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของเซ็ตเนาะเดี๋ยวเราดู Time Frame Week กัน Time Frame Week ก็ยังคงเป็นแนวโน้มขาลงอยู่นะครับเกิด pattern 49 ขาขึ้นเลข 1 มาเนาะแล้วก็มีในส่วนของเงินทุนไหลเข้าวันแรกเพิ่มเข้ามาครับแต่ว่า เป็นเงินทุนไหลเข้าที่ลักษณะค่อนข้างบางอยู่นั่นเองนะครับผม Time Frame มันก็เป็นแนวโน้มขาลงครับเกิด pattern 49 ขาลงเลข 9 ครับแล้วก็ ใน2เดือนถัดมาครับผมเกิดแท่งเทียนสีเขียวขึ้นมาเนาะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของตัว เซตนั่นเองนะครับเดี๋ยวต่อมาเรามาดูในส่วนของตัว SET 50กันบ้าง SET 50ครับปิดเป็นแท่งเทียนสีแดงเหมือนกันนะครับมีไส้เทียนด้านล่างด้วยเนาะ ราคาเปิดของ SET 50เมื่อวานครับอยู่ที่ 820.17 ครับผมปิดอยู่ที่ 818.75 ครับราคา high เขาอยู่ที่ 821.23 ครับแล้วก็ low เนี่ยอยู่ที่ 815 นั่นเองนะครับผมเงินทุนครับเหมือนกันเลยเป็นเงินทุนไหลเข้าครับผม สัญญาณ MCDX ครับผมมีคนติดดอยเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับแต่ คนติดดอยเพิ่มเข้ามาครับเหมือนกันเลยเหมือนกับเซ็ตเลยครับเงินทุนยังไหลเข้าอยู่ สัญญาณ pattern 49 ก็เป็นขาขึ้นครับ แล้วก็ตัวแท่งเทียนเนี่ยยังยืนอยู่เหนือ ริบบิ้นได้นั่นเองนะครับผมก็ถือว่ายังคงเป็นเรื่องที่ดีอยู่นะครับสำหรับตัวนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวต่อมาเรามาดูในส่วนของตัว Time Frame Week Set 50 กันบ้าง Time Frame Week Set 50 ครับก็มีโอกาสที่จะทะลุขึ้นริบบิ้นสีฟ้าเหมือนกันนะครับเงินทุนไหลเข้าคนติดดอยลดลงเล็กน้อยครับผมแล้วก็ สัญญาณของตัวแท่งเทียนนะครับคือเขา มีโอกาสที่จะทะลุขึ้นริบบิ้นแล้วด้วยก็ยังคงเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเซ็ต50เหมือนกันนะครับ Time Frame Month ล่ะเป็นยังไงบ้าง Time Frame Month ครับแท่งเทียนสีเขียวในเดือนที่2เหมือนกันครับเงินทุนไหลเข้ามา5เดือนแล้วเนาะ คนติดดอยลดลงนะครับแล้วก็มีรายใหญ่เนี่ยยังคงอยู่เท่าเดิมอยู่ นี่ก็จะเป็นในส่วนของตัวเซ็ต50นะครับ เดี๋ยวต่อมาเราจะมาเตรียมดูในส่วนของ หุ้นรายตัวกันที่พี่ๆเนี่ย ฝาก ไม่สิเดี๋ยวเรามาดูเซ็ต100กันก่อน เซ็ต100นะครับราคาเปิดของเขาเมื่อวาน อยู่ที่ 1,804 นะครับราคาปิดอยู่ที่ 1,797 นะครับราคา high ของเขาครับอยู่ที่ 1,804 นะครับแล้วก็ low เนี่ยอยู่ที่ 1,791 นั่นเองนะครับผมสำหรับเซ็ต100เนาะ ปิดเป็นแท่งเทียนสีแดงเหมือนกันครับสัญญาณ pattern 49ขาขึ้นเลข4ครับเงินทุนไหลเข้า MCDX ครับมีคนติดดอยเพิ่มขึ้น สัญญาณเขาก็จะคล้ายๆกันเลยนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราแวะดู Time Frame Week กัน Time Frame Week ครับเงินทุนไหลเข้าครับในสัปดาห์นี้ครับ pattern 49ขาขึ้นเลข1ครับผม ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับเซ็ต100เหมือนกัน Time Frame Month ครับเซ็ต100ก็เงินทุนไหลเข้ามา4เดือนแล้วครับผมเหมือนกับเซ็ต50เลยแล้วก็ ในเดือนที่2ครับเป็นแท่งเทียนสีเขียวครับผม นี่ก็จะเป็นในส่วนของเซตนะครับเดี๋ยวต่อมาเราจะมาดู หุ้นรายตัวกันบ้างนะครับว่า มีหุ้นตัวไหนบ้าง ที่ว่าผมเตรียมมาแล้วสัญญาณแนวโน้มเขาเนี่ย อะไรต่างๆเขาเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาแวะดูกัน ตัวแรกนะครับจะเป็นในส่วนของ Delta แล้วก็สำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่จะให้ช่วยดูหุ้นให้เนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อหุ้นเข้ามากันได้เลยนะครับเดี๋ยวพอดูในส่วนของตัวเซตรายตัวหุ้นรายตัวเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของหุ้นรายตัวที่พี่ๆส่งกันเข้ามา Delta นะครับสัญญาณเขาเนี่ยก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการย่อตัวเนาะใน time frame month เดี๋ยวเรามาดู time frame day กัน time frame day ครับ pattern 49ขาขึ้นเลข4ครับผม ราคาเปิดเมื่อวานครับอยู่ที่86บาทครับปิดอยู่ที่ 86.75 นะครับแล้วก็ ราคา high ครับอยู่ที่ 86.75 เหมือนกัน low ก็อยู่ที่ 85.5 นะครับสำหรับในส่วนของตัว เซ็ตไม่ใช่สำหรับ Delta นะครับแล้วก็ เดี๋ยวตรงนี้ปรับเป็น MCD แป๊บหนึ่ง แล้วก็เงินทุนครับของ Delta เป็นเงินทุนไหลเข้ามา 2 วันแล้วครับรายใหญ่มีการเพิ่มขึ้น ก่อนหน้านี้นะครับเขาก็มีการทำราคาขึ้นมาครับแล้วเกิดสัญญาณ pattern 49 ขาขึ้นเลข 9 ครับ หลังเกิดสัญญาณ pattern 49 ขาขึ้นเลข 9 นะครับเขาก็มีการ ขึ้นมาเปิด gap ขึ้นมาเลย แล้วก็ย่อตัวลงมานิดนึงเนาะก่อนที่จะเริ่มทำราคาขึ้นมาต่อ ในเริ่มที่เริ่มทำราคาขึ้นมาต่อนะครับ ตรงนี้ก็เกิดสัญญาณ pattern 49 ขาขึ้นเลข 4 ด้วยนะครับ ก็ถือว่า อาจจะมีโอกาสขึ้นมาถึงเลข 9 เหมือนกัน แล้วก็มีการย่อตัวนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติของหุ้นนะครับ ที่ว่าเขาเนี่ยจะมีการขึ้นแล้วก็ย่อขึ้นแล้วก็ย่อนะครับผม นี่ก็จะเป็นสำหรับ Delta นะครับ เดี๋ยวดู Time Frame Week นิดนึง Time Frame มันเขาเป็นขาขึ้นแล้วเนาะเดี๋ยวดู Time Frame Week Time Frame Week ครับผมก็เป็นในส่วนของ Pattern 49 ขาขึ้นเหมือนกันครับเลข 9 แล้วด้วย เงินทุนไหลเข้าอยู่ในโซนที่แข็งแกร่งด้วยนะครับ เหนือเส้นศูนย์เนาะ เดี๋ยวเรากลับมา Delta Time Frame Day กัน ก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าเราดู Time Frame Week เนี่ยเขาก็เป็นสัญญาณ Pattern 49 ขาขึ้นเลข 9 นะครับ สัปดาห์นี้ จะลงหรือเปล่าเราต้องมาติดตามดูกัน แต่ว่า ในส่วนของ Time Frame Day นะครับ ก็เป็น Pattern 49 ขาขึ้นอยู่นั่นเอง อาจจะขึ้นต่อก็ได้นะครับ เงินทุนก็ไหลเข้าครับผม รายใหญ่ก็ มีการเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ต่อมาเรามาดู KTB กัน KTB ครับ ราคาเปิดเมื่อวานอยู่ที่ 17.6 นะครับ ปิดอยู่ที่ 17.5 ครับผม ราคา High ครับอยู่ที่ 17.7 แล้วก็ Low เนี่ยอยู่ที่ 17.3 นะครับสำหรับในส่วนของตัว KTB ครับเงินทุนไหลเข้าครับ แต่ลักษณะบางลงรายใหญ่ก็มีการลดลงเล็กน้อยนะครับ ในช่วงก่อนหน้านี้ครับ KTB เขาขึ้นมาเยอะเลย แล้วก็มีการหลุดในส่วนของตัวแนวรับริบบิ้นแล้วเปลี่ยนเป็นริบบิ้นสีฟ้าใช่ไหมครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย พอเขาเปลี่ยนเป็นริบบิ้นสีฟ้าครับเขาทำราคาเริ่มกลับขึ้นมาได้เนาะเป็นแท่งเทียนสีเขียวแท่งนี้บวกกับ เกิดสัญญาณ pattern 49 ขาขึ้นเลข1มาครับทำให้ราคาเนี่ยกลับมายืนอยู่เหนือริบบิ้นสีฟ้า แล้วก็เปลี่ยนเป็นริบบิ้นสีแดงได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยคือก็ต้องมองว่า เขาเป็นเงินทุน ไหลเข้าอยู่แต่ลักษณะบางลงครับเขายังอยู่เหนือเส้นศูนย์แต่แท่งเทียนเนี่ยเขาเป็นสีแดงเนาะก็ อาจจะมองได้ว่าอาจจะเป็นการย่อตัวในระยะสั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็ ยังสามารถยืนอยู่เหนือตัวริบบิ้นสีแดงได้นะครับ ก็ต้องมองว่าเป็นเรื่องที่ดีอยู่นะสำหรับ ในส่วนของตัว เดี๋ยวKTB นั่นเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวต่อมาเรามาดูตัว SKY กันบ้าง SKY นะครับก่อนหน้านี้เขาขึ้นมา3วันเนาะแล้วมีเมื่อวานครับปิดเป็นแท่งเทียนสีแดง เรามาดูราคาเปิดของ SKY กันนิดนึง SKY นะครับราคาเปิดเมื่อวานอยู่ที่ 23.3 นะครับปิดอยู่ที่ 22.3 นะครับราคา high ครับอยู่ที่ 23.30 ครับ low อยู่ที่ 22.20 นะครับปิดเป็นแท่งเทียนสีแดงครับแต่ว่าแท่งเทียนสีแดงนี้เนี่ย มีเงินทุนไหลเข้าแฝงเข้ามาครับ มีเปลี่ยนมาเป็นเงินทุนไหลเข้าครับแล้วก็ มีคนติดดอยเพิ่มขึ้นก็จริง แต่ว่าถือว่ายังคงเป็นสัญญาณที่ดีอยู่นะครับเพราะว่าเขาเริ่มเปลี่ยนมาเป็นเงินทุนไหลเข้าเราแค่รอช่วงตอนที่ว่าไส้ของด้านบนนะครับเขากลับมาอยู่ด้านล่างเนาะก็จะเป็นสัญญาณที่ดีของเรื่องเงินทุนด้วย ตรงนี้ครับผมแท่งเทียนสีแดงมีอะไรมีสัญญาณ pattern 49ขาขึ้นเลข1โอกาสที่ว่าราคาหุ้นจะเพิ่มขึ้นก็ยังคงมีอยู่นะครับสำหรับ SKY เนาะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเป็นเงินทุนไหลออกแต่ว่าราคาเขาเนี่ยก็สามารถเพิ่มขึ้นมาได้ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวต่อมาเรามาดูในส่วนของ BYD กันบ้าง BYD ข่าวช่วงก่อนที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่า ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม BYD ครับก็เริ่มที่จะทะลุขึ้นริบบิ้นมาเนาะ สัญญาณ pattern 49ขาขึ้นเลข4ด้วย ราคาเปิดของ BYD เมื่อวานครับอยู่ที่1.85 นะครับปิดอยู่ที่ 1.80 ครับผมราคา High ครับอยู่ที่ 1.98 แล้วก็ Low ครับผมอยู่ที่ 1.77 นั่นเองนะครับผมเงินทุนครับเป็นเงินทุนไหลเข้าที่หนาขึ้นคนติดดอยลดลงแต่ว่ารายใหญ่ก็ลดลงเช่นกันนะครับ รายใหญ่เริ่มออกหรือเปล่าเดี๋ยวเราก็ต้องติดตามดูกันนะครับแต่ว่า ในส่วนของ BYD ตรงนี้เนี่ยก็เริ่มที่จะยืนอยู่เหนือริบบิ้นสีฟ้าได้แล้วนะครับถ้าในช่วง วันต่อๆมาเนี่ยเขาปิดเป็นแท่งเทียนสีเขียวหรือว่าวันนี้เขาปิดเป็นแท่งเทียนสีเขียวนะครับก็ มีโอกาสลุ้นเหมือนกันครับที่ว่า เขาจะทะลุขึ้นริบบิ้นมาได้โดยสมบูรณ์แล้วก็เปลี่ยนเป็นริบบิ้นสีแดงนั่นเองนะครับสำหรับ BYD เนาะ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยสำหรับหุ้นรายตัวนะครับพี่ๆสามารถส่งกันเข้ามาได้เลยเนาะเดี๋ยวมีอีก2ตัวที่ผมจะเอามาให้พี่ๆดูกันนะครับจะได้มาดูหุ้นรายตัวกัน ต่อมานะครับหุ้นไว้นะครับหุ้นไว้ก็ถือว่าขึ้นมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนาะ ช่วงตอน ประมาณเดือน5ครับก็เริ่มที่จะกลับตัวขึ้นมาครับขึ้นมาถึง pattern 49ขาขึ้นเลข9ครับแล้วก็ย่อลงต่อแล้วก็เริ่มขึ้นมาใหม่นะครับตรงนี้ก็ เกิดเลข9ขึ้นมาแล้วก็มีการย่อลงวันหนึ่งนะครับแล้วก็ขึ้นมาอีกเนาะ หุ้นไว้นะครับ ราคาเปิดเมื่อวานครับอยู่ที่ 7.25 นะครับ ปิดอยู่ที่ 7.15 ครับผม ราคา high ครับผมอยู่ที่ 7.3 แล้วก็ low อยู่ที่ 7.1 นะครับ ปิดเป็นแท่งเทียนสีแดงเนาะแต่ก็เกิดสัญญาณ pattern 49 ขาขึ้นครับ เลข 3 เหมือนกัน เงินทุนครับผมก่อนหน้านี้เป็นเงินทุนไหลเข้าเลย แล้วก็มีเปลี่ยนมาเป็นเงินทุนไหลออกบ้าง รายใหญ่ก็มีการลดลงเล็กน้อยนะครับ ก็ ติดตามกันไว้ได้นะครับ ถ้าเราดูเรื่องแนวรับของตัว หุ้นไว้เนี่ยแนวรับแรกที่ผมจะตีให้ไว้นะครับ เราเอาอยู่สักประมาณช่วง 6.72 ก็ได้นะครับ จะเป็นในช่วงของราคา high แท่งเทียนแท่งนี้เนาะแล้วก็จะอยู่เฉียดๆกับตัวแนวรับของริบบิ้นด้วยนั่นเองนะครับผมก็ติดตามดูกันไว้ได้เนาะถ้าราคาหลุดลงไปมากกว่านี้เนี่ยก็ เตรียมพิจารณากันด้วยนะครับ ว่าเราจะทำยังไงต่อ เราเล่นหุ้นเนี่ยเราก็จะต้องมีในส่วนของวินัยในการเล่นด้วยนะครับ ว่า ตัดสินใจยังไงทำอะไรยังไงกับพอร์ตนะครับ เพื่อให้ว่า พอร์ตเราเนี่ยจะเกิดผลดีในอนาคตนะครับ ต่อมาตัวสุดท้ายที่ผมเตรียมมานะครับ จะเป็น COM7 COM7 ครับ ราคาขึ้นมาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ จากช่วงตอนที่ว่า ลงมาเนี่ยครับแล้วก็อยู่ที่ 16 บาทนะครับพอกลับขึ้นมาได้อยู่ที่ 21 บาทแล้วด้วย ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นจุดกลับตัวของเขาด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาเช็คดูกัน indicator ที่ผมจะมาใช้ดูนะครับ จะเป็นในส่วนของตัว ไทชิแล้วกัน ถ้าเขามีแท่งเทียนสีเหลืองเนี่ยแสดงว่าช่วงนี้เนี่ยเขาอยู่ในช่วง overbought เนาะแต่ว่า ในจุดตรงนี้นะครับเขายังไม่เกิดในส่วนของตัวแท่งเทียนสีเหลืองมาเนาะสำหรับไทชิ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของ อาจจะเป็นการย่อตัวสั้นๆเนาะยังไม่ถึงจุดสูงในช่วงเวลานี้ของเขานะครับ สำหรับตัว COM7 ครับผมราคาเปิดเมื่อวานอยู่ที่ 21.1 ครับปิดอยู่ที่ 20.9 ครับผม ราคา high อยู่ที่ 21.3 ครับแล้วก็ low เนี่ยอยู่ที่ 20.80 นะครับผมปิดเป็นแท่งเทียนสีแดงแต่เงินทุนยังไหลเข้าอยู่ครับรายใหญ่มีอยู่เท่าเดิมคนติดดอยยังไม่เพิ่มขึ้นนะครับ สัญญาณนี้นะครับก็จะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าเงินทุนไหลเข้าอยู่รายใหญ่ยังอยู่ อาจจะปิดเป็นแท่งเทียนสีแดงเฉยๆเพราะว่า คนเนี่ยเห็นว่าราคาหุ้นเนี่ยขึ้นกันมาเยอะหรือเปล่าเลยขายกัน เราก็สามารถใช้ในส่วนนี้เนี่ยตัดสินใจพิจารณาในเรื่องของ แนวโน้มได้นั่นเองนะครับผมอย่าเพิ่งไปคิดว่าจะลงเสมอไปนั่นเองนะ โอเค ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูหุ้นตัวที่พี่ๆส่งเข้ามากันบ้าง จะมีทาง YouTube นะครับพี่ทรงชัยเนาะ CCET สำหรับพี่ๆคนไหนที่จะให้ดูหุ้นตัวไหนก็สามารถพิมพ์ส่งเข้ามากันได้เลยนะครับ โอเคสำหรับ CCET ครับ ราคาเปิดของเมื่อวานอยู่ที่ 4.4 นะครับ ปิดอยู่ที่ 4.1 นะครับ High อยู่ที่ 4.44 ครับ แล้วก็ Low เนี่ยอยู่ที่ 4.02 นะครับผม สัญญาณครับ มีสัญญาณ pattern 49 ขาขึ้นเลข 3 ด้วยเนาะ คนติดดอย มีมาเล็กน้อยนะครับ อาจจะเพราะว่าราคาหุ้นเนี่ยอยู่สูงแล้วขายกัน ตรงนี้ครับเงินทุนไหลเข้าครับ แต่ว่า อยู่เหนือเส้นศูนย์ด้วยเนาะ แต่ยังคงมีไส้ของเงินทุนไหลออกแฝงอยู่ MCDX ครับผมมีคนติดดอยเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็รายใหญ่เนี่ยลดลงอยู่ระดับหนึ่งเนาะ อาจจะเป็นในเรื่องของการรายใหญ่ขาย อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ติดตามดูไว้ก่อน แต่ว่าถ้าเขาเริ่มหลุดแนวรับของริบบิ้นนะครับ ที่อยู่ที่ประมาณ 3.9 นะครับ 3.98 แล้วก็ช่วงประมาณ 3.90 ตรงนี้ครับ ถ้าเขาเริ่มหลุดมาเนี่ย อันนี้เราจะต้องเฝ้าระวังเลย เพราะว่า มีโอกาสนะครับที่จะกลับตัวมาเป็นแนวโน้มขาลงได้เนาะสำหรับ CCET ต่อมานะครับ KGN นะครับ ปิดเป็นแท่งเทียนสีเขียวครับ ราคาขึ้นมาเหนือริบบิ้นแล้วด้วยเนาะ ต้องระวังเรื่องการย่อตัวนิดหนึ่ง KCN ครับ ราคาเปิดเมื่อวานอยู่ที่ 1.03 ครับ ปิดอยู่ที่ 1.14 High ครับ อยู่ที่ 1.2 ครับ Low เนี่ยอยู่ที่ 1.02 นะครับ เงินทุนครับ เป็นเงินทุนไหลเข้าอยู่ รายใหญ่มีการลดลงเล็กน้อยนะครับ ก็ราคาขึ้นมาสูงตรงนี้เนี่ยก็ต้องระวังด้วยนะครับ ว่าเขาจะกลับตัวหรือเปล่า เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยเขาก็ถือว่ายืนอยู่เหนือริบบิ้นอยู่เหมือนกันนะครับ Time Frame Week เราเป็นยังไง Time Frame Week ก็เป็นเงินทุนไหลเข้าครับ เลข2ด้วย แล้วก็จะทะลุขึ้นริบบิ้นมานะครับ ก็ยังถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับสำหรับ KGN ในช่วงนี้นะครับ เรื่องราคาแนวรับของเขาเนี่ยเราเอายึดในส่วนของ High นี้เป็นหลักก่อนนะครับ ที่อยู่ที่ประมาณ 0.95 นะครับผม ถ้าเขาเริ่มลงมาเนี่ย อันนี้ก็ติดตามดูไว้ก่อนเนาะ แต่ถ้าแนวรับของริบบิ้นเนี่ยในตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 0.85 นะครับ กับ 0.78 นั่นเองนะครับสำหรับ KGN เนาะ มีพี่ๆคนไหนจะให้ช่วยดูหุ้นตัวไหนไหมครับ สามารถพิมพ์เข้ามาได้เลยเนาะ เซ็ตในช่วงนี้ก็ถือว่าเริ่มที่จะโอเคแล้วด้วยนะครับผมเรา วันนี้วันพุธน้องก็ยังมีเวลาอีก 3 วันนะครับ ในเรื่องของการดูราคาแนวโน้มเซ็ตในสัปดาห์นี้นะครับ ก็ ถือว่าขึ้นมาได้ค่อนข้างโอเคเลย ถ้าสมมุติว่าไม่มีพี่ตัวไหน ไม่มีพี่คนไหนให้ช่วยดูหุ้นแล้วก็ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับหุ้นตัวไหนที่พี่ๆถืออยู่เนี่ยก็อย่าลืมหมั่นเช็คในส่วนของ แนวโน้มกันบ่อยๆด้วยนะครับว่าสัญญาณเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมดูจุดซื้อดูจุดขายมีการตั้งจุด stop loss เอาไว้ด้วยเนาะในเรื่องของ การดูพอร์ตหุ้นตัวเองนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับ